คนเดียวนะครับผมก็ยังมากับบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณรพีพรวงศ์ทองคำครับผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรและภาพลักษณ์ AIA ประเทศไทยหรือคุณเอมี่ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับทุกท่านครับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านนั่งก่อนเลยนะไม่สู้ไม่สู้จริงๆ <laughs> แล้วคุณเอมี่ก็สวยด้วยไง
ขอบคุณค่ะ
เรามาแชร์เราชมกันเองก่อน
ครับ
นะครับผมก่อนอื่นเลยครับผมเมื่อสักครู่นะครับทุกท่านเห็นภาพยนตร์โฆษณาแล้วถามคุณเอมี่ก่อนเลยดีกว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
โฆษณาชิ้นนี้นะคะเราต้องการสื่อให้สมาชิก Vitality ลูกค้า AIA ทุกท่านตลอดจนประชาชนทุกคนนะคะทราบถึงโครงการ AIA Vitality รูปแบบใหม่ขึ้นมาที่เป็นโครงการที่ดีมากเราปรับปรุงจากโครงการที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นมาอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นที่คุณนุ๊กนิชาบอกว่ามีส่วนลดสูงสุดถึง
อืม ครับ
20% ถ้าซื้อประกันโรคร้ายแรงได้ตั้งแต่ปีแรกเลยไม่ต้องไต่ขั้นบันไดแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ส่วนลด 15% สูงสุดในกรณีที่ซื้อประกันสุขภาพนะคะสิ่งที่เอมี่ว้าวมากเลยคือตัว Monthly Reward
อืม
Monthly Reward เนี่ยนะคืออย่างตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะได้ enjoy spa สามารถไปฟิตเนสได้ทานกาแฟทานน้ำผลไม้ตลอดจนไปทานข้าวกับเพื่อนได้ตลอดจนสามารถดูหนังในโรงหนังหรือดู
อืม
streaming platform คิดว่าคุ้มมากๆเลย
ครับผม
แล้วคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ย Vitality Plus เนี่ยได้ไปเลย 2 สิทธิ์
เออ
ยังไม่รวมกับ
ให้แฟนได้ด้วย
ยังไม่รวมกับ
<laughs>
Active Reward ที่ได้ทุก2อาทิตย์อีกนะ
อ่า
เรียกว่าคุ้มจริงๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นโฆษณานี้ต้องการสื่อให้ทุกคนว่ามาเป็นสมาชิกกับเรานะคะมัน work มากๆมีแต่ให้ค่ะ AIA
อืมนี่นะฮะคือเรียกได้ว่า capture รายละเอียดทั้งหมดที่เราคุยกันเรื่องราวใช่ไหม
นั่นน่ะสิ เหมือนพูดไปหมดแล้วนะ
ในเวลา 45 วินาทีเมื่อกี้สรุปเลยคุณหมากครับ
ใช่ สรุปเลยเมื่อกี้ ครับ
แล้วมาไหมครับผม
มา <laughs> มาไหม
เออ
ฮะ
อยากให้เชิญชวนทุกคนมาไหมครับ
โอ้ยมาเถอะครับ
เอออ่ะเมื่อสักครู่ได้ดูแล้วเป็นนี่ครั้งแรกเลยไหมหรือว่า
ครับ ครับ ครั้งแรกครับ
จริงเหรอความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครั้งแรกพร้อมกันเลย ก็รู้สึกว่าเขาปรับเปลี่ยนให้ดูแบบเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็ทันสมัยขึ้น แล้วก็ทำทุกอย่างให้ง่ายขึ้น
เออ
ใช่ ด้วยการมีสุขภาพดีไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ครับ ก็คือตรงกับไลฟ์สไตล์เราเลย
ใช่เลยครับ
นะครับผมคุณเอมี่ครับต้องถามนิดนึงว่าแล้วทำไมต้องเป็นคุณหมากครับผม
ครับ
ง่ายมากเลยค่ะคุณหมากทำงานกับเรามา8ปีแล้วนะคะแคมเปญนี้เป็นแคมเปญที่4คุณหมากไม่ใช่แค่
เออ
brand ambassador นะคะคุณหมากเป็น partner ของ AIA Vitality แล้วจริงๆคุณหมากเนี่ยเป็นลูกค้าตัวจริงแล้วก็ไลฟ์สไตล์คุณหมากเนี่ยเหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของ AIA Vitality มากเลยไม่ว่าคุณหมากจะทำ activity อะไรแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยตรงมากๆข้อสำคัญนะคะโฆษณาชิ้นนี้คุณหมากมีส่วนร่วมกับเราค่อนข้างเยอะมากในการทำโฆษณานี้นะคะ
อุ๊ย อ่า
ไม่แปลกใจเลยที่เรายังใช้คุณหมากอยู่ใช่ไหมคะแล้วข้อสำคัญอีกข้อสำคัญหนึ่งนะคะคุณหมากทุกคนทราบดีว่าคุณหมากเพิ่ง upgrade status ใช่ไหมคะคุณหมากดูหล่อขึ้นสุขภาพดีเพราะมีคนดูแลเพิ่งแต่งงานใช่ไหมและเราเลยซึ่งตรงกับ
เฮ้ย
AIA Vitality รูปแบบใหม ที่เราซัด
ที่ได้สองสิทธิ์
ใช่เราคัดหาสรรหามาแล้วให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวคุณเองค่ะ
โอ้โห นี่คือพี่เอมี่คิดมาเพื่อคุณหมากเลยนะเนี่ย
สุดยอด
คุณรู้ปะเนี่ย <laughs> เออนั่นที่คุณหมากดีกว่า
<laughs> สุดยอดเลย ครับ
เป็นอยู่กับ AIA มานานกว่า 8 ปี
ใช่ครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ เป็นมากกว่าความผูกพันเป็นมากกว่าครอบครัวเลยว่าได้เนาะอืม
โอ้ใช่ครับ8 ปีก็เกือบเท่าอายุของ AIA Vitality นะครับผมก็จริงๆก็
อืม
AIA Vitality นะครับก็ให้ผมรู้เกี่ยวกับ ด้านดูแลสุขภาพเยอะขึ้นมากๆนะฮะก็อย่างที่ได้ยินกันบ่อยๆก็คือมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ได้สนุกกับการสะสมคะแนนเพื่อรับรางวัลอีกอะไรแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่มัน
อืม อืม ครับ
plus ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้มองเห็นว่าถ้าเราเริ่มต้นดูแลสุขภาพปุ๊บอะ มีขั้นตอนที่1
อืม
ขั้นตอนที่2ก็จะตามมา
ถูกต้อง
3ก็จะตามมาเรื่อยๆครับผมเพราะฉะนั้นสุขภาพเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มันต้องเริ่มต้นจากครั้งแรกก่อนเนาะ
ใช่อยากให้เริ่มต้น
ถ้าครั้งแรกยากยากเสมอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเมื่อสักครู่พี่เอมี่บอกว่าคุณหมากมีส่วนร่วมด้วยเหรอแบบช่วยคิดช่วย
ครับ ก็คิด storyboard อะไรนิดหน่อยแล้วก็คุยกับทางผู้กำกับบ้างอะไรนิดหน่อยว่าเราจะเสริมตรงไหนจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยาก
อ่า อย่าง activity เมื่อสักครู่อันไหนที่ตรงตัวเราสุด
น่าจะเป็น ช่วง part เดินชนซีรีส์ใน <laughs> เดินชนหน้าลิฟต์ดังปุ๊บ
<laughs> ทำไมเป็นคนแบบว่า
ก็จริงๆไม่มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็น part หนึ่งในละครที่เราเห็นกันค่อนข้างบ่อยใช่ไหมที่แบบพระเอกเดินชนนางเอกปึ้งแล้วก็เจอสายตาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ปึ๊บ ปิ๊งกัน ก็เลยเอามาใส่เป็นกิมมิคเล่นๆด้วยนะ
เป็นท่าถนัดของหมาก
เออเวลาส่งสายตาหวานๆให้สาวๆ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวนี้สาวๆไม่ต้องแล้วหนุ่มๆด้วยก็ได้
โอ้โห
<laughs> รวมหมดเลยนะแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยมีหนึ่งโฆษณาแล้วเห็นว่ายังมีอีกหนึ่งโฆษณา
ครับ
มีอีกตัวหนึ่งค่ะ
ด้วย ใช่ไหมมีครับคุณยังไม่เห็นเหมือนกัน
มีอีก เฮ้ย ยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
ผมก็ยังไม่เห็นพี่เอมี่เรามีอีกหนึ่งโฆษณาที่จะลงลึกรายละเอียดมากขึ้นด้วยอ่ะทุกท่านถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรารับชมอีกหนึ่งโฆษณาไปพร้อมๆกันเลยครับ
ครั้งแรก
โอ้โห เป็นไง
ดูสดใสนะ
เป็นไงเออ
ดูสดใสแล้วดู active ดีครับ
ดูเหมือนเป็นผู้นำ
<laughs> ดูอยากให้แบบทุกคนลุกขึ้นมานะครับผม
ผู้นำพาทุกคน เออแล้วใครไม่มาคุณก็โผล่ไปหาทุกคนเลยนะ
ใช่มองใช่
เออเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่เห็นวิดีโอตัวนี้
ก็รู้สึกอย่างที่บอกครับก็รู้สึกว่าเขาปรับลุคให้มันดูสดใสขึ้นแล้วก็ active ขึ้นอยากให้ทุกคนแบบกระตือรือร้นขึ้นในการที่จะลุกขึ้นมาขยับตัวออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ครับ คือไลฟ์สไตล์เมื่อสักครู่ก็น่าจะ reflect ไลฟ์สไตล์ของคุณหมากด้วยเต้น
ใช่
TikTok ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
TikTok <laughs> ไม่เต้นแต่เทนนิสมีเทนนิสนะ
อ่าเทนนิสได้อยู่นอนนอน
ใช่ นอนก็ได้ครับ <laughs> เนี่ยใช่ด้วย
หรือว่าฟิตเนสฟิตเนส แล้วก็ทานอาหารที่มีสุขภาพ
ใช่ครับ
ทำอาหารด้วยปะ
ทำบ้างครับ
เออ ใช่ไหมก็คือเป็นไลฟ์สไตล์เราเลย
ใช่เลย
นะครับผมพี่เอมี่ดีกว่าครับผมเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูกันเนี่ยวิดีโอตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ คือรายละเอียดของมัน
วิดีโอตัวนี้นะคะเป็นการ reflect concept ของ Rethink Healthy AIA เรา launch campaign Rethink Healthy มาสักพักหนึ่งเพราะเราอยากปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของทุกคนให้ออกมามีสุขภาพดีในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะไม่จำเป็นต้องสวยหล่อเหมือนนักกีฬาหรือซูเปอร์โมเดลคุณสามารถสุขภาพดีแบบที่คุณชอบ คุณอยากทำเช่นออกมาตื่นขึ้นมาก็แกว่งแขนคือบางคนไม่อยากไปยิมก็เต้น
อืม
TikTok อยู่ที่บ้าน
อืม
หรือว่าไปตีเทนนิสใช่ไหมตีปิงปองตีแบดหรือพาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นทุกอันที่ขอให้คุณได้มีเหงื่อและคุณออกกำลังกายอย่างเช่นทานอาหารอย่างเงี้ยไม่ต้องทานอาหารนอกบ้านทุกมื้อถ้ามีเวลาก็กลับมาทำเองที่บ้านทานผักให้เยอะขึ้นอย่างน้ำตาลที่ทานเยอะๆก็ลดปริมาณน้ำตาลอย่างตัวพี่เองเนี่ยเมื่อก่อนคนชอบทานอาหารหวานๆมากก็คราวนี้ก็ลด
อืม ครับ เออ
สิ่งที่ได้กลับมาก็คือสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ออกกำลังกายก็ไม่ต้องเครียดกับมันมากทุกคนสามารถออกกำลังกายในแบบที่ตัวเองอยากทำแล้วก็
อืม
Vitality จะสามารถอยู่ข้างๆคุณและช่วยดูแลคุณตลอดไปค่ะ
นี่แหละเออครบถ้วนอีกแล้วเนาะ
พูดหมดเลย
เออไม่แต่ว่าเมื่อสักครู่พี่เอมี่สรุปได้ดีมาก เพราะว่าในวิดีโอตัวเนี้ยสิ่งที่แตกต่างจากตัวแรกเนี่ยคือเรื่องของ Rethink Healthy นะครับ
อ่า
that คุณ Nikhil has just mentioned in the beginning that we want to collaborate the Rethink Healthy, which is the concept, the main concept for AIA Thailand with AIA Vitality Program ก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน อย่างคุณเอมี่ก็บอกว่าเมื่อก่อนชอบกินหวานใช่ไหมครับผมก็ลดลงมา ผมบางทีก็ออกกำลังมากแต่ไม่ชอบเดิน <laughs> ผมก็อาจจะต้องเดินให้มากขึ้น คือเราต้องหาจุดที่แบบว่ามัน match กับเรา
จุดที่เราชอบจุดที่เราแบบทำแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ขัดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ผสมผสานกับ AIA Vitality ด้วยเองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณหมากนะครับ
ครับ
Rethink Healthy ของคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็ผมว่าเป็นการ ก็เหมือนที่พูดไปก็คือเหมือนการปรับความคิดใหม่ว่าการดูแลสุขภาพอะมันไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแค่เราทำในสิ่งที่เราชอบซ้ำๆสม่ำเสมอแค่นี้มันก็ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีได้แล้วก็สุขภาพ
อืม อืม
จิตที่ดีได้ด้วย
อืม
ครับผม
ต้องเริ่มจากข้างใน
ต้องเริ่มจากข้างในใช่
แล้วก็ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนั่นเองนะครับผมสุดท้ายแล้วครับโอ้โหไม่อยากให้สุดท้ายเลยอยากคุยกันต่อ
ถูกต้องครับ ครับ <laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยวคุณมีเซอร์ไพรส์นี่
อ๋อไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวมีร้องเพลงครับ
เอาโถ ขาดผมเลยอ่ะ
เอาเหรอ โทษโทษ
<laughs> งั้นขอเต้นด้วยได้ไหมอ่ะ
เอออุ้ย
<laughs> อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
งั้นเดี๋ยวต้องเชิญทุกคนขึ้นมาเต้นด้วยในเพลงที่สองแล้วกัน
เออ เรามา active ไงเอออ่ะสุดท้ายก่อนดีกว่านะครับผมให้ทั้งสองท่านฝากอะไรสักเล็กน้อยกับ
เออได้ ครับ
AIA Vitality นะครับ เริ่มจากพี่เอมี่ก่อนเลยครับ
ฝาก AIA Vitality รูปแบบใหม่นะคะมาสมัครกันเยอะๆนะคะเราจะได้สุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ
โอเคครับ
ครับ
พี่หมากครับ
ก็ฝาก โฆษณาตัวใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยน่าจะหนีหน้าผมไม่พ้นนะฮะเพราะว่าอยู่ในทุกที่เลยนะครับใน BTS MRT ในโรงหนังในทีวี
เฮ้ย
ในสื่อออนไลน์ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยมากๆครับ แล้วก็เจอกับผลงานของผมด้วย ปีหน้าก็จะมี 3 เรื่องให้ได้ติดตามชมกันยังไงก็ฝากพี่ๆนะฮะช่วยเชียร์ช่วยขายด้วยนะครับ
อ่า
Vitality ครับผมฮะ
เยี่ยมยอดมาก ๆ ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ AIA Vitality Ambassador คุณหมากปริญและคุณเอมี่ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีการมอบของกันนะครับ
ขอบคุณครับ
And I would like to invite Mr. Nikhil and Barney, please come up on stage to give a little gift to our AIA Vitality Ambassador คุณหมากปริญนั่นเองนะครับผม And this is a cute little, little gift from AIA Thailand. It's a vegetable basket. ว้าว ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผมนี่ สวยงามมาก ๆ เลยนะฮะ เป็นตะกร้าผักนะครับผม เพื่อให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะครับผม แล้วก็